ด้านหน้าเลย เป็นกล้วยค่ะ
นี่ก็ใช้เครื่องใสเหมือนกันเหรอครับ
ใช่
โอ้ใช้
มันจะมีฟันเดียว
ครับครับ
อันนี้มันห้า
ครับ ก่อนเข้าตลาดนะครับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับสวมแมสก่อนเข้าตลาดนะครับล้างมือให้เรียบร้อยนะครับ
ถ้าได้แล้วจะออกแบบเหลืองๆหน่อยนะ
จ้ะ
เหลืองๆหน่อยนะ บาร์บีคิวนะครับ
นะคะ เงินทอนจ้ะลูกค้า
ได้แล้วนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดกระต่ายมั่งคั่งนะครับ หลังตึกไทยช่วยไทยนะครับ หรือตรงข้ามกับเดอะมอลล์ท่าพระนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้านป้ากุ้งนะครับ ก็ นี่เป็นเผือกทอดนะครับ
จ้ะ
เผือกทอดนะ มีเผือกทอดแล้วก็กล้วยทอดนะครับ
จ้าแล้วก็เดี๋ยวก็มีกล้วยทอด
ครับ สองอย่างนะ ป้ากุ้งขายถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
25ค่ะตอนนี้ราคาขึ้น 5 บาท
25 บาท โอ้ ครับครับครับ
ขาย20
ครับ ขึ้นมา5 บาท นี่เผือกนะครับเผือกที่ว่าหั่นไว้แล้วนะ นี่ที่ทอดไว้นะครับ กล้วยก็ ราคาเดียวกันเหรอครับ
ราคาเดียวกันจ้ะ
อ๋อกล้วยราคาเดียวกัน นู่นนะครับด้านนู้นนะแพ็คใส่ถุงแล้วนะครับ เป็นเค็มๆเหรอฮะหรือว่ายังไง
ก็จะมีอันนี้เราทอดขึ้นมาก็ไม่โรยเกลือก็ได้บางคนเขาก็ทานอย่างนี้เลย
อ๋อ
จ้ะบางคนเขาก็ ชอบเค็มก็โรยเกลือ
ครับ
จ้ะโรยผงก็ได้แล้วมีผงโรยื
อ ม
ชีสบาร์บีคิวบาร์บีก้าอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาก็เอาอย่างนั้น
อ๋อครับครับครับ
แล้วแต่ลูกค้านะลูก
ครับครับโอ้
จ้ะแล้วแต่บางทีเขาไม่ชอบทานหวานอย่างเงี้ย
ครับครับ
เขาก็จะสั่งธรรมดาหรือไม่ก็โรยเกลือคือเป็นเค็ม
ครับครับ
ไม่ก็ เขาก็จะสั่งโรยผงถ้าหวานก็มีถ้าหวาน
อ่าครับ ครับ
ก็มีเผือกหวานอย่างเงี้ย
เผือกหวาน
ใช่มีแบบเส้นมีแบบแข็ง
ครับ อืมก็คือปอกแล้วก็ใส่ทอดไปเลยนะ ประมาณนั้นนะครับ
อันนี้ที่ใช่อันนี้เป็นที่ใส่
ครับที่ใส่นะครับ
ถ้วย มันก็จะมีที่ใส่เผือกต่างหาก
อ๋อใส่เผือกต่างหากอีก
เส้นใช่
ครับ โอ้นี่กล้วยนะครับ
อันนี้กล้วยค่ะ จ้า เอาเลือกเลยลูก หวานด้านหน้าเลย เป็นกล้วยค่ะ บางทีไปเจอเม็ด ก็ลำบาก
ครับ มีกล้วยที่แบบเป็นเม็ดด้วยนะ
ใช่บางทีไปเจอเม็ดแบบมันกล้วยมันนานแล้วอ่ะต้นมันนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ ครับ ครับ ต้มมานานแล้วก็จะมีเม็ดนะครับ
ใช่ค่ะ แต่บางอันไหนที่มันไม่มีเม็ดมันก็จะ อันนั้นง่าย
ครับ
อันไหนถ้าเจอเม็ดก็ลำบาก
อ่ะแล้วกล้วยนี่มาขายวันไหนมาครับเนี่ย
กล้วยก็จะมีวันจันทร์วันอังคารวันพุธ
ครับ วันอังคารก็ที่นู่นเนาะ
ใช่ค่ะที่พัทมุทร
อ่า ตลาดพระสมุทรเจดีย์เนาะ
ใช่ แต่มันก็ดูด้วยแหละว่าช่วงกล้วยช่วงนี้มันไม่ต่อเนื่องกัน
ครับ
กล้วยมันแพง
ถ้ากล้วยแพงมากแล้วก็สู้ไม่ไหวเนาะ
ใช่ สู้ไม่ไหว วันหนึ่งใช้หวีหนึ่ง40-50 บาทอ่ะ
หวีนึงนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เนี่ยซื้อมา40 บาท
เพราะว่าเป็นกล้วยที่ว่าลูกใหญ่อะเนาะ
ใช่ค่ะ
กล้วยลูกใหญ่กล้วยเกรดดีหน่อยนะ
ถ้าเราเอากล้วยแบบลูกเล็กพอมาทอดมันก็ผลอยู่แล้ว
ก็ ครับครับครับมันก็จะเล็ก ไม่สวยนะครับ
ใช่มันไม่สวยให้
อ๋อ
ถ้าอย่างนี้มันก็จะสวย
อันนี้พอเรามาทอดเสร็จแล้วก็เราก็
ก็ทอดเสร็จถ้าเราจะคลุกน้ำตาลก็ทำคลุกน้ำตาลเป็นหวานไป
คือแยกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้แต่แยกอีกทีหนึ่ง
ถ้าบางคนเขาก็เอาเค็มแล้วก็ กรอบไว้เค็มโรยเกลือ
ครับ
นิดนึง
อืม
ใช่โรยผงได้อะไรอย่างเงี้ย
เลยผงได้ครับครับ
แต่เราถือว่ามันของมันทอดขึ้นมาใหม่ๆไง
ครับครับ
มันก็เรียกลูกค้าได้ตรงนี้แหละ
ครับ
ตรงที่ได้ทอดมาใหม่นี่แหละ
เพราะ ครับเพอที่ร้านนี่ทำใหม่ๆเลยนะที่หน้าร้านเลย
จ้ะ ไปทุกอย่าง
ครับ <laughs>
อย่าง
ผัดหมี่ยังขายอยู่นะครับผัดหมี่นะ
ยังขายอยู่ค่ะ
ผัดหมี่ยังขายอยู่นะ
แล้วช่วงนี้ตลาดวันพุธที่นู่นมันหยุดก็ขายที่นี่วันพฤหัส
ครับครับอ๋อขายวันพฤหัส
กับเสาร์ที่นี่
พุธอ๋อพฤหัสกับเสาร์ที่นี่นะ
จ้ะวันศุกร์ก็พัสมุทร
พระสมุทรเจดีย์เหมือนเดิมนะ
ยังขายอยู่
ครับ
ต้องสู้ต้องสู้เศรษฐกิจอย่างนี้ต้องสู้
<laughs> ครับครับ อยู่ได้แล้วนะ เดือดน้ำมันแล้วนะ อ๋อถ้าได้แล้วจะออกแบบเหลืองๆหน่อยนะ
จ้ะ
เหลือง เหลืองๆหน่อยนะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะ นี่ครับ
อันนี้เป็นกล้วยหวานใบเตย
อ๋อเป็น
จ้ามันเป็นหวานเหมือนกันรสหวานเหมือนกันแต่นี้จะมีกลิ่นใบเตยอันนี้จะไม่มีกลิ่นใบเตยอันนี้ของโบราณเลยโดยตรงที่ไม่ได้
ใบเตยนะครับ อ๋อ อันนี้เป็นแบบ หวานหวานหวานเหรอครับ
ใช่ค่ะหวาน
อ๋อนี่จะออกหวานๆนะ
จะหวานธรรมชาติหวานและน้ำตาลเฉยๆไม่มีกลิ่นใบเตย
ครับ อันนี้นะครับอันนี้
เป็นเผือกหวานจ้ะแล้วก็มีเผือกเส้นหวาน
อ๋อแบบหวานนะครับ แล้วก็แบบอันนี้แบบเส้นนะ
จ้าอันนั้นแบบเส้น
ครับ นี่ฮะ แล้วนี่ฮะอันนี้อะไรครับ
อันนี้เป็นธรรมดาค่ะเดี๋ยวจะโรยเกลือหรือว่าโรยผง
อ๋อ
ที่ทอดขึ้นมายังไม่ได้ใส่อะไรเลยอะค่ะ
ครับครับครับ นี่เอาผมเอา อย่างกระถุงครับ
เอาเกลือถุงหนึ่งนะคะ
พอถุงหนึ่งครับ อันนี้เป็นหวานใช่ไหม
หวานจ้ะ รับอะไรดีจ๊ะ
พากันมาซื้อเรื่อยๆนะ อ๋อ ชิมได้ใช่ไหมอ่ะอันนี้ผมจ่ายตังค์ก่อนนะครับ
กินได้นะคะ
อันนี้เป็นแบบ ใบเตยนะ ใบเตยนะ อร่อยหรือเปล่านะ อืม หอมนะครับหอมหอม
ขายยังไงคะ ถุงละ25จ้าหวานเค็มธรรมดาโรยผงมีนะคะ
อืม
จ้าเป็นเผือกหวานนะคะ
มีหวานเค็มนะ
ได้จ้ะ
อืม ไม่ได้เขย่าครับ แบบอะไรครับ
นี่เป็นรสบาร์บีคิวโรยผงจ้ะ
เอาบาร์บีคิว
เอาไปไหมในรถ
บาร์บีคิวนะครับ
นะคะ เงินทอนจ้ะลูกค้า
อืม อร่อยอร่อยครับอร่อยอร่อย อร่อยเหมือนกันนะนี่นะเนี่ย แปลกมากเลยครับ แต่นี่หอมนะครับ นี่หอมมากเลยนะครับ
อันนี้เป็นเผือกหวานนะจ๊ะ เป็นเผือกเส้นหวานกับเผือกแผ่นหวาน บางคนเขาจะชอบกินใบเตยเพราะว่าใบเตยเราคั้นสดๆไงลูกเราไม่ได้เอา นั้นสี
อืม
นะครับพรุ่งนี้นะครับตรวจโควิดนะครับพ่อค้าแม่ค้าที่ลงชื่อไว้นะครับ 9 โมงถึงเที่ยงนะครับ
ครับ อืม ครับ
9 โมงถึงเที่ยงนะครับ นำบัตรประชาชนมาด้วยนะครับบัตรประชาชนห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ
อืม นี่เผือกนะครับ
บัตรประชาชนนะครับ ส่วนจอร์จนะครับได้สัญชาติมาแล้วนะครับเอาใบเปลี่ยนสัญชาติมาด้วยนะครับ
เผือกก็อร่อยนะครับ เหมือนนะเราเป็นเส้นนะครับเหมือนกันไหม มันหวานนะครับ อืมอร่อยอร่อยครับ อร่อยหมดเลยนะครับเนี่ย นี่เป็นเกี๊ยวใบเตยนะครับ
เจ้าใบเตย หวานหวานหวานใบเตย
ครับ ทีนี้ชิมมาแล้วหวานหอมเลยนะ
ครับ
หวานหอมเลยนะ
ครับฉาบใหม่ทุกวันไม่มีค้างคืน
ครับ ใหม่ๆทุกวันนะครับ
ทุกวัน
อันนี้เป็นรสเค็มจ้ะ
อ้าวยังไม่ได้ชิมใช่ไหมครับ ชิมไปชิมมาจะอิ่มนะครับเนี่ย <laughs> ชิมเยอะเกินนะ อันนี้วันนี้ยังไม่ได้ชิมนะครับเป็นรสเค็มเนาะ รสเค็มรสเค็มรสเค็ม ชิมไปชิมมาจะอิ่มแล้วนะครับเนี่ย เป็นออกเค็มๆครับผม
ค่ะแต่จะให้กินก็แขวนไว้ก่อน
เอาแฝนไว้ก่อนกันนะครับ เค็มๆมันๆดีครับ อันนี้ถ้าเรากินไม่หมดเนี่ยมันจะเก็บไว้ได้นานไหม
ได้ค่ะมัดปากถุงให้แน่น
มาปากหวยแน่นใช่ไหมครับ
เป็นอาทิตย์เลย
ครับได้นานอยู่กันนะเป็นอาทิตย์เลยนะ ครับ ขายได้เรื่อยครับ นี่มาเปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงครับ
มาก็เที่ยงอ่ะ
เที่ยง
ทอดใช่กว่าจะหั่นเผือกก็มาหั่นที่นี่เลย
มานี่เลยโอ้
จะใส่เผือกแล้วก็ทยอยจะได้ขายก็ตั้งแต่บ่ายสาม
ครับ บ่ายสาม ขายถึงกี่โมงครับ
ก็ มันหมดแล้ว
พรุ่งนี้นะครับมีตรวจโควิดนะครับพ่อค้าแม่ค้าที่ลงชื่อไว้นะครับ9 โมงถึงเที่ยงนะครับเอามาด้วยนะครับบัตรประชาชนนะครับ ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ ก่อนเข้าตลาดนะครับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับสวมแมสก่อนเข้าตลาดนะครับล้างมือให้เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยนะเสร็จแล้วนะครับ ลงถาดแล้ว วันนี้เผือกเป็นเผือกนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ก็ใช้เครื่องใสเหมือนกันเหรอ
ใช่ มันจะมีฟันเดียว
ครับครับ
นี่มันห้า
ครับ ว่านี้เขาค่อนข้างที่จะหัวใหญ่นะครับ เขาค่อนข้างที่จะหัวใหญ่หน่อยนะอันนี้
ไม่ได้ร้องไห้นะไม่ได้ร้องไห้เพียงแต่ว่าเอาน้ำเนี่ยมาซับลูกในตา ให้น้ำลูกในตามันหล่อลื่นดีเอาน้ำมาซับ
ไฟกลางไฟไม่แรงนะ ได้แล้วนะ ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปเราจนจบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ